จำหนึ่งสองจำมาน้องพลอยขึ้นไหมพลอยขึ้นมานี่มา
รู้รู้จะขึ้นแบบ
นะพลอยขึ้นกับเพชรนะ
อีจำไม่
อ่ะ อ่ะอ่ะหนึ่งสองจำ
วะ
หนึ่งสองจำ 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 ไปเลยไปถึงไหนแล้วถึงโคราชหรือยัง
รถไฟจะไปโคราชตกป้า
รถไฟนั่นแหละถึงไหม
รถไฟจะไปโคราชตกปังปังอยู่รถไฟ
รถไฟ ห่าง
รถไฟจะไปโคราชตกปังปังอยู่โคราช
ถึงโคราชแล้วถึงหมอซิดหรือยัง เออ
นี่
เอ้ย
เลยเลย
โอ้ยยุหัวกัน ดึง
รถไฟไปเกี่ยวกัน
รถไฟตกรถไฟหล่น รถไฟหล่น
เอาขึ้นมา
อ้าว
เอาอีก
แห้งแห้ง
เอาอีก
หนึ่งเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งดีนะนั่งดีนะใจใจจะไปแล้วนะ โคราชหรือยัง
รถไฟจะไปโคราชตกปังปังอยู่
โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหว โอ้ตัดตัดผมตัดผมโอ้
ยอมหยุดยอมหยุด
จอมยุทธลง ยายมัดผม ยายมัดผมให้ก่อนนะ
ออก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 ก่อนออกก่อน ออก
ยายหวีผมให้ก่อนเพราะว่าผมมันยุ่งบุ๋งหญิง
จอมยุทธ จอมยุทธ
จ้า ไอ้ให้ไอ้ให้หายาย
ปล่อยมันนาลี่มาหัวมันนาลี่ก็อยากหัวก็ยัง
ไม่ว่าเอาคลิปไป
ให้งากงากขึ้นเลย
ไอ้
จ้า
เออ
ไอ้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  แว่นแล้วไปโคราช ข้ามไปอยู่โคราช
ถึงโคราชหรือยัง
แล้วมันไอ้กับน้องคนละสีเลย
ไปแล้วไปเรื่อยๆข้าม
จ้า
ว่าจะไปไหนยิ่งเหรอจะไปตรงกลาง
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออ
ยิ่งเหรอจะไปตรงกลาง
ไหนพี่พลอยมาดูหน่อยมันเปื้อนไหม
มามานั่ง
ไหนมาดูหน่อยเร็วๆ เปื้อนไหม
คุณหมอคะ
เดี๋ยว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 
หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ
โอ้ยเดี๋ยวจะมาที่กระบอก เดี๋ยวจับเบาๆ
เออ
ไหนไหนดูหน่อย
แล้วลงลงได้ไหมลูกอ่ะถือไว้ก่อน
กอไก่
โยกให้หน่อยโยกให้หน่อย
ลอลิง
โยกไม่ได้
น้อง
ยายยายมัดผมน้องอยู่นั่นน่ะเคย
โน
เอออย่าเพิ่งลงนะ
เห็นไหมเดี๋ยวไปโยกแล้ว
เพิ่งลงนะ
เป็นโยกแล้ว
ยายมัดผมก่อนนะ ลงนะคะ
อันอันอันไป
มัดผมน้องเพชรก่อนนะ น้องเพชรคนเดียวไหวไหม ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหว ไหวแล้ว ไหวแล้ว
เอ้ย เอ้ย เราไม่เราเราไม่สู้เราไม่สู้
ไม่อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง โน
นี่อย่างนี้สู้ได้
โนน้ำมาอยู่นี่คนโดน
ตอมจับดีๆมันจะตก
โดน
ตอมจับน้องดีๆมันจะตก
กำลังร้อนพอดีเลยเนี่ย
จอมยุทธว่าแล้วจอมยุทธ
ไปตีให้พี่เขา
ไม่ไหวแล้วเหนื่อย ยายเหนื่อยแล้ว ยายไม่ไหว
น้องยอม
หนึ่งสองอุ้ยไม่ยอมลง นี่ก็ไม่ยอมลง จอมยุทธลงเลย ไป
น้ำน้ำมาทางนี้ลูกอ๋อ
เอาเอาอย่างนี้
พี่เพชรอ่ะอ่ะ
เล่นอย่างอื่นดีกว่า
สวัสดีค่ะ
เล่นอย่างอื่นดีกว่า
สวัสดีค่ะ ขอหอมหน่อย
เอ๊ะมากินของผู้ไหน กินของผู้ไหน
ปล่อยลำไย
ด้วย
โอ้ยที่ของผู้ใดพ่อยเลย
โอ้ย
ด้วย
โอ้ยเอาพ่อยเออเออเดี๋ยวมากินน้ำเออเอา
อย่างอื่นไปเล่นอย่างอื่นไหม น้ำน้ำน้ำกินไปแล้ว
ให้น้องกินด้วยให้น้องกินด้วย เอาน้องปอยเอามามาใครจะมาเอา โอ้ยสู้กันอยู่นี่สู้กันจะเป็น ความสนุกเอาเอากิน
หลัง
โอ้ยเนี่ยว่าไอ้ลำโพงมันนี่ยังดอก